ไขความลับทำไมนาฬิกาต้องเดินตามเข็ม ไม่ใช่ ทวนเข็ม หวัดดีค่ะทุกคน เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมนาฬิกาที่เราใส่กันเนี่ยมันถึงต้องเดินไปทางขวาหรือที่เราเรียกว่าตามเข็มนาฬิกาตลอดเลยทำไมไม่เดินกลับหลังบ้างนะ วันนี้ธรรมชาติให้ไอเดียจะมาไขความลับนี้ให้เองค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยความลับนี้มันย้อนไปไกลถึงยุคโบราณเลยนะ สมัยก่อนที่ยังไม่มีนาฬิกาแบบกลไกอย่างที่เราใช้กัน เราใช้นาฬิกาแดดเป็นเครื่องบอกเวลาค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ คนสมัยก่อนเขาจะเอาแท่งไม้ปักลงบนพื้น แล้วก็ดูเงาที่ทอดออกมาจากแท่งไม้นั้น พอโลกหมุนไปเรื่อยๆ เงาของแท่งไม้ก็จะค่อยๆ เคลื่อนที่ไปทางขวามือ หรือตามเข็มนาฬิกาของเราในปัจจุบันนี่แหละค่ะ ทีนี้พอถึงยุคที่มนุษย์เริ่มประดิษฐ์นาฬิกาแบบกลไก ที่มีเข็มหมุนๆขึ้นมาเขาก็เลยยึดเอาทิศทางการเคลื่อนที่ของเงาบนนาฬิกาแดดเนี่ยแหละค่ะมาเป็นต้นแบบการเคลื่อนที่ของเข็มนาฬิกา เพื่อให้คนคุ้นเคยและเข้าใจได้ง่าย เหมือนกับการลอกเลียนธรรมชาติมาใช้นั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมต้องเป็นซ้ายไปขวา หรือตามเข็มด้วยล่ะ มันก็เป็นเพราะว่าการมองเห็นเงาที่เคลื่อนที่แบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในซีกโลกเหนือค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมและเทคโนโลยีการประดิษฐ์นาฬิกาในยุคแรกๆนั่นเอง เห็นไหมคะว่าเรื่องใกล้ตัวอย่างนาฬิกาเนี่ย ก็มีที่มาที่ไปน่าทึ่งไม่แพ้กันเลย ใครเพิ่งรู้บ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ แล้วเจอกันใหม่ในธรรมชาติให้ไอเดียตอนหน้า สวัสดีค่ะ